พารีวิวเจ้า Revo Rocco ครับ ตัวนี้แปลงเป็นหน้า GR Sport นะครับ หล่อๆแบบนี้เลย เดี๋ยวไปชมกันใกล้ๆครับ มาเริ่มจากด้านหน้านะครับผม ตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ รุ่น Revo Rocco อยู่ที่ 1,146,000 บาทนะครับ ฟรีชุดแปลงหน้าเป็น GR Sport ให้แบบนี้เลย หล่อๆแบบนี้เลยครับผม ทำสีคิ้วซุ้มล้อนะครับ ชุดล้อแม็กยางขอบ 18 ครับหล่อๆแบบนี้เลย จัดให้ครบจบที่ศูนย์ ชุดโช้คช่วงล่างลูกค้าสามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้นะครับผม ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 0.55%นะครับ ดาวน์ 25%ผ่อน 4 ปี หรือลูกค้าตั้งงบออกรถไว้กี่บาทสอบถาม ข้อมูลเพิ่มเติมทางแชท หรือโทรมาสอบถามทางเบอร์โทรได้เลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ครับ นี่ครับทำสีคิ้วซุ้มล้อ นี่ครับหล่อๆแบบนี้ไปเลย ตัวนี้มีกล้องรอบคันเซ็นเซอร์รอบคันมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ Revo Rocco เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าครับผม เดี๋ยวไปชมด้านในกันครับก็มีกล้องรอบคันปุ่ม push start มาให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ จอรองรับ Apple CarPlay Android Auto ไร้สายนะครับ เป็นขนาด 10.25 นิ้วสวยมากครับ จอตัวนี้ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ธรรมดาจะไม่มีนะครับสำหรับ Revo Rocco นะครับ มีปุ่ม Eco Mode Power Mode นะครับเบาะปรับไฟฟ้าด้านหน้านะครับฝั่งคนขับ แอร์ตอนหลังติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้นี่ครับ มีปุ่มจ่ายไฟนะครับ 12 โวลต์ตัวนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลย กว้างขวางครับด้านหลังจำนวนจำกัดนะครับที่แถมฟรีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับ จัดส่งให้ทั่วประเทศมีไฟแนนซ์บริการทั่วประเทศครับ ทักมาสอบถามปลั๊กได้เลยครับ ที่เบอร์ 093-125-2269